ภาพยนตร์สยองขวัญแนว Mockumentary เดินเรื่องแบบ slow burn ค่อยๆ สร้างบรรยากาศและดึงผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวอย่างช้าๆ ความน่ากลัวของภาพยนตร์ไม่ได้เกิดจากวิญญาณร้ายคลั่งแค้นที่กลับมาหลอกหลอนตัวละคร แต่เกิดจากการถูกเข้าสิงโดยวิญญาณร้ายปริศนา ซึ่งผู้ชมจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวละครอย่างช้าๆ ทางด้านร่างกายและจิตใจ ความเฉพาะเจาะจงทางวัฒนธรรมนำความสดใหม่มาสู่เรื่องราวได้อย่างยอดเยี่ยม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ ร่างทรง ป้านิ่มเป็นร่างทรงย่าบาหยันที่สืบต่อมาหลายชั่วอายุคน อยู่มาวันหนึ่ง มิ้ง หลานสาวของเธอเกิดมีอาการประหลาด คล้ายกับการถูกสืบทอดให้เป็นร่างทรงคนต่อไป แต่อาการของมิ้งกลับทวีความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จนป้านิ่มเริ่มตระหนักได้ว่า สิ่งที่เข้ามาอยู่ในร่างของมิ้ง อาจไม่ใช่ย่าบาหยันอย่างที่เธอคิด น่าจะเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนรอคอยครับสำหรับร่างทรง ภาพยนตร์ที่ร่วมทุนสร้างระหว่างประเทศไทยและเกาหลี ผลงานการกำกับของโต้งบรรจงจากค่าย GDH และอำนวยการสร้างโดยนาฮงจิน เจ้าของผลงานเรื่องเยี่ยมอย่าง The Chaser และ The Wailing ซึ่งหลังจากการเปิดตัวฉายที่ประเทศเกาหลี ตัวหนังก็พุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งของตาราง Box Office ได้ในทันที พร้อมกับได้รับคำวิจารณ์เชิงบวกจากแทบทุกสำนัก โดยการเป็นภาพยนตร์สยองขวัญแนว Mockumentary หรือภาพยนตร์สารคดีจำลอง ซึ่งเป็นแนวที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักในวงการภาพยนตร์ไทย ผสมรวมกับการพาผู้ชมไปสำรวจความเชื่อเรื่องของร่างทรงในภาคอีสาน ซึ่งเป็นประเด็นที่สดใหม่และยังไม่เคยถูกตีแผ่เช่นเดียวกันครับ ภาพยนตร์เริ่มต้นได้อย่างน่าสนใจมากๆนะครับกับการตามติดชีวิตของร่างทรง ซึ่งไม่เหมือนกับร่างทรงที่เราเคยเห็นกันตามหน้าสื่อทั่วไปครับ ไม่ได้มีอาการตัวสั่น มีท่าทางแปลกประหลาด น้ำเสียงก็ไม่ได้เปลี่ยนไป หรือแม้กระทั่งไม่ต้องหยิบเอาของแหลมคมเนี่ยมาทิ่มแทงตัวเองอย่างไร้เหตุผลด้วยนะครับ แต่เป็นร่างทรงที่คอยช่วยเหลือและเป็นศูนย์รวมความเชื่อของคนในท้องถิ่น ขณะที่การดำเนินเรื่องนั้นมาในรูปแบบของความ slow burn ที่ค่อยๆสร้างบรรยากาศและก็ดึงผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวอย่างช้าๆ ซึ่งก็สอดรับกับวิธีการเล่าเรื่องแบบ Mockumentary เป็นอย่างดีครับ ความน่ากลัวของภาพยนตร์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากวิญญาณร้ายคลั่งแค้นที่กลับมาจากความตายและก็สร้างความขนหัวลุกให้กับตัวละครนะครับ กลับกันครับในเรื่องนี้เนี่ยไม่มีผีให้เห็นเป็นตัวเป็นตนด้วยซ้ำครับ แต่ความน่าสยดสยองของภาพยนตร์เกิดขึ้นจากการถูกเข้าสิงโดยวิญญาณร้ายปริศนา ซึ่งผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวละครอย่างช้าๆทั้งในด้านร่างกายและก็จิตใจครับ แม้จะไม่ได้มาให้เห็นอย่างซึ่งหน้าแต่การเฝ้ามองความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตรงหน้าก็ชวนให้รู้สึกกระอักกระอ่วนและก็มวนท้องอยู่ในทีเหมือนกันนะครับ ซึ่งเมื่อความทรมานดังกล่าวถูกผสมด้วยบรรยากาศและก็วัฒนธรรมเฉพาะตัวของเมืองไทยก็ยิ่งดึงให้ผู้ชมเข้าใกล้กับเรื่องราวมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับ ก่อนที่ตัวหนังจะเริ่มเร่งเครื่องนะครับด้วยการโยนปริศนาเข้ามาในเรื่องเริ่มมีการเปิดโปงความลับบางอย่างของตัวละครพร้อมกับเปลี่ยนจุดโฟกัสของเรื่องราวจากการถ่ายทอดวิถีชีวิตของร่างทรงมาเป็นการเกาะติดชะตากรรมของผู้ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงแบบเต็มตัว นอกจากนี้นะครับตัวหนังยังมีการเปิดประเด็นคำถามที่น่าสนใจให้กับเรื่องราวด้วยเช่นเดียวกันทั้งการชวนถกเถียงถึงตัวตนของภูตผีและวิญญาณรวมถึงความศรัทธาที่ไร้ขอบเขตของมนุษย์และการชวนให้ฉุกคิดถึงความแตกต่างกันของแต่ละศาสนาเมื่อเหล่าตัวละครต้องก้าวข้ามความเชื่อภายในจิตใจของตัวเองแม้จะเป็นการชวนคุยที่น่าสนใจนะครับแต่หลายบทสนทนาในเรื่องก็ไม่ได้มอบข้อสรุปอย่างแน่ชัดทั้งในเชิงความบกพร่องตกหล่นของบทภาพยนตร์และความตั้งใจในการปล่อยพื้นที่ให้ผู้ชมคิดและถกเถียงกันต่อหลังจากภาพยนตร์จบลงเช่นเดียวกันครับ ในช่วงครึ่งหลังของภาพยนตร์นั้นแทบจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเมื่อสถานการณ์เดินทางมาถึงจุดแตกหักและเริ่มเตลิดออกไปไกลจากช่วงแรกอย่างคาดเดาไม่ได้แม้จะทวีความหลอนและน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือเสน่ห์เฉพาะตัวที่เคยทำได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงต้นเรื่องพอแม้จะเริ่มต้นด้วยความแปลกใหม่จากการเล่าเรื่องแบบ Mockumentary แต่เมื่อร่างทรงเริ่มเข้าสู่ช่วงที่ต้องสร้างความกลัวสุดขีดให้กับผู้ชมตัวหนังกลับเดินตามรอยเท้าของภาพยนตร์ชื่อดังหลายต่อหลายเรื่องครับเช่นบรรยากาศการไล่ผีที่ชวนให้คิดถึงภาพยนตร์ชั้นครูอย่าง The Exorcist บรรยากาศของป่าอันรกร้างและการเล่าเรื่องแบบ Found Footage ก็คล้ายกับภาพยนตร์อย่าง Blair Witch หรือการสร้างความหลอนด้วยกล้องวงจรปิดก็ทำให้นึกถึงภาพยนตร์อย่าง Paranormal Activity และความหลุดโลกในช่วงท้ายเรื่องก็ให้ความรู้สึกที่คล้ายคลึงกับภาพยนตร์สัญชาติสเปนเรื่อง Rec เป็นอย่างมาก กล่าวโดยสรุปก็คือเมื่อตัวหนังเลือกจะเปลี่ยนโทนจากความหลอนแบบ slow burn ให้กลายเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเต็มรูปแบบการถ่ายทำแบบ Mockumentary ที่เคยเป็นจุดเด่นก็ได้เปลี่ยนมาเป็นเชือกที่พันคอตัวเองเมื่อตัวหนังไม่สามารถเลือกใช้เทคนิคทางภาพยนตร์แบบปกติในการสร้างความน่าหวาดกลัวได้อย่างที่ควรจะเป็น โดยรวมแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่องร่างทรงมีสารตั้งต้นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากจุดสำคัญก็คือความเฉพาะเจาะจงทางวัฒนธรรมและความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติของคนอีสานนำความสดใหม่มาสู่เรื่องราวได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับแต่ในช่วงหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆครับหากใครชอบนะครับก็จะสามารถบันเทิงและก็ระทึกขวัญไปกับภาพยนตร์ได้อย่างสุดขั้วแต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมกลับคิดถึงบรรยากาศในช่วงต้นเรื่องของภาพยนตร์ที่มีความน้อยแต่มากมากกว่าครับ สุดท้ายนี้นะครับร่างทรงเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องครับที่ใช้พลังของโรงภาพยนตร์ได้อย่างคุ้มค่าและเป็นภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่คุ้มค่าแก่การให้โอกาสแน่นอนครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรงที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงได้มอบโจทย์ที่น่าสนใจให้กับเรื่องราวด้วยการพาผู้ชมไปสำรวจวิถีชีวิตของร่างทรงด้วยสายตาของคนนอกอย่างกองถ่ายสารคดีที่มีหน้าที่นำเสนอความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าซึ่งทุกความจริงที่พวกเขาพบผ่านนั้นก็ล้วนแล้วแต่ตั้งอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างชุดข้อมูลที่อยู่คนละขั้วกันอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะคู่พี่น้องอย่างนิ่มและน้อยซึ่งมีความเห็นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับป้านิ่มนั้นเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในย่าบาหยันเป็นอย่างมากโดยป้านิ่มได้รับการสืบทอดการเป็นร่างทรงมาจากครอบครัวป้านิ่มเชื่ออย่างสนิทใจครับว่าย่าบาหยันจะช่วยปกป้องดูแลทุกเรื่องราวร้ายๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับเธอและก็คนรอบข้าง ซึ่งการที่เธอได้รับเลือกให้เป็นร่างทรงนั้นเกิดจากการที่พี่สาวของเธออย่างป้าน้อยเลือกจะปฏิเสธการเข้าร่างของย่าบาหยันเนื่องจากเธอคิดว่าอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเธอนั้นเป็นเพียงอาการป่วยทางร่างกายเท่านั้นป้าน้อยเลือกหันหลังให้กับความเชื่อที่สืบทอดกันมาภายในครอบครัวพร้อมกับหันไปนับถือศาสนาคริสต์แทนครับ จากความเชื่อที่ไม่ตรงกันนี้เองนะครับทำให้ป้าน้อยและก็ป้านิ่มไม่ลงรอยกันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประเด็นของเรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับเมื่อทั้งป้านิ่มและก็ป้าน้อยเริ่มพบเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องก้าวออกจากความเชื่อที่แท้จริงของตัวเองเมื่อมิงลูกสาวของป้าน้อยถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงเธอจึงเริ่มเล็งเห็นถึงความสำคัญของย่าบาหยันและเริ่มหันกลับมาศรัทธาความเชื่อดั้งเดิมของครอบครัว ในขณะที่ป้านิ่มกลับขาดความเชื่อมั่นเมื่อสิ่งที่เธอยึดถือมาโดยตลอดอย่างย่าบาหยันกลับไม่สามารถหยุดยั้งวิญญาณร้ายที่เข้าสิงร่างของหลานสาวของตัวเองได้ทำให้ป้านิ่มเกิดคำถามขึ้นภายในจิตใจของตัวเองแต่กว่าที่ป้าน้อยและป้านิ่มนะครับจะตระหนักถึงข้อเท็จจริงที่ว่าทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอและพวกเธอทั้งคู่ไม่มีความจำเป็นต้องโกรธเกลียดกันเพียงเพราะความเชื่อที่แตกต่างทุกอย่างก็เลยเถิดจนไม่อาจควบคุมได้ซะแล้วครับ เรื่องราวของความเชื่อความศรัทธานั้นเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานในสังคมไทยนะครับด้วยความที่เรื่องนี้ไม่อาจมีเครื่องชี้วัดที่ให้คำตอบได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจึงคล้ายกับเป็นพื้นที่สุญญากาศที่ไม่อาจก้าวไปหาคำตอบได้ในขณะเดียวกันมันก็เป็นเครื่องยืนยันครับว่าไม่ว่าทุกท่านจะเลือกยืนอยู่บนความเชื่อฝั่งไหนมันก็ย่อมไม่ใช่ชุดข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมดเพราะทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนครับ บทหนังมีความแปลกใหม่และก็มีวัตถุดิบที่ดีทีเดียวนะครับนอกจากนี้ยังรู้เลยนะครับว่าหนังผ่านการหาข้อมูลมาเยอะมากๆทั้งรายละเอียดของร่างทรงการประกอบพิธีต่างๆหรืออาการผิดปกติเมื่อถูกผีเข้าก็ดูน่าสนใจไปซะหมดเลยนะครับผมหักคะแนนนิดเดียวตรงช่วงหลังของภาพยนตร์ที่มันเตลิดไปไกลเกินไปสักหน่อยครับ ขยับมาที่งานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ งานด้านภาพและก็การเซตบรรยากาศของหนังนั้นโดดเด่นมากจริงๆนะครับ โดยมีการออกแบบภาพที่หลากหลายมากครับ ทั้งการตั้งกล้องสัมภาษณ์ การเล่าเรื่องแบบ found footage รวมถึงการตั้งกล้องนิ่งๆ อย่างมุมวงจรปิด แล้วก็ปล่อยให้ความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆในฉากเนี่ยทำให้ผู้ชมขนหัวลุกแทนครับ ทางด้านของนักแสดงนะครับผมขอให้ไปเลยครับ เก้า คะแนนครับ นักแสดงทุกคนยอดเยี่ยมมากๆนะครับ จุดนี้ต้องชื่นชมความกล้าของทีมงานทุกคนที่เลือกใช้นักแสดงที่ไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ซึ่งมันก็ยิ่งเสริมกับวิธีการเล่าเรื่องแบบ Mockumentary ให้ดูจริงมากขึ้นไปอีกครับ ส่วนของข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ ห้า คะแนนเท่านั้นครับ ผมรู้สึกว่าประเด็นของหนังมันยังไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ แม้ว่าหนังเนี่ยจะมีการเปิดประเด็นคำถามถึงความเชื่อ ร่างทรง รวมถึงผีและก็วิญญาณร้ายนะครับ แต่ตัวหนังเนี่ยก็เลือกจะตอบแทบทุกคำถามจนเคลียร์ไปหมดแล้ว ไม่เหลือเรื่องราวให้ถกเถียงกันในเชิงวิพากษ์มากอย่างที่ควรจะเป็นครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ หนังเนี่ยแทบจะแบ่งออกเป็นสองครึ่งอย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งผมชอบครึ่งแรกของหนังมากๆ มันเต็มไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวแล้วก็กลิ่นอายที่แปลกใหม่ครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับหนังไทยด้วยกันเองเนี่ย ร่างทรงในช่วงครึ่งแรกทำได้อย่างน่าประทับใจจริงๆครับ แต่น่าเสียดายครับที่ช่วงท้ายของภาพยนตร์เนี่ยมันเตลิดเกินไปสักหน่อย มันทำให้เสน่ห์ที่ปูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยหายไปเยอะพอสมควรครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวสำหรับภาพยนตร์เรื่องร่างทรงนะครับ ใครไปรับชมมาแล้วนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับภาพยนตร์เรื่องร่างทรงครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมถึงสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ นะครับ โดยการค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ